สวัสดีครับปริศนะครับ พบกับรายการไปนั่น Journey กับคาราวานวิทยาศาสตร์ วันนี้นะครับปริศก็มีโอกาสได้มาจัดกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์อพวช ณ โรงเรียนลองวิทยาอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งกิจกรรมที่นี่จะจัดขึ้นณวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ภาพบรรยากาศงานคาราวานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลย ครับหลังจากที่จบกิจกรรมคาราวานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับสาระดีๆกับวิทยาศาสตร์นอกสถานที่นะครับ เราจะพาไปชมจุดที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดแพร่ นั่นก็คือวิทยาศาสตร์ของการย้อมครามสำหรับขั้นตอนวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย หลังจากที่เราติดตั้งฐานกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ ปริศก็มีโอกาสได้แวะมาที่ บ้านมัดใจคาเฟ่แอนด์โฮมเมดนั่นเองสำหรับสาระดีๆกับวิทยาศาสตร์นอกสถานที่วันนี้จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูต้นคามที่ใช้ในการทำน้ำในการย้อมสีครามกันนะครับ อันนี้คือต้นจริงๆนะครับ ส่วนที่จะเอาไปใช้ทำน้ำครามนะครับ เขาก็จะใช้ใบนะครับ หลายๆใบเลยมัดเป็นมัดแล้วก็เอาใส่ลงไปในไหนั่นเอง
กระบวนการทำน้ำครามย้อมผ้า ขั้นตอนที่หนึ่ง เก็บใบครามอายุ สามถึงสี่ เดือน ขั้นตอนที่สอง มัดให้เป็นฟ่อน แล้วใส่ลงไปในหม้อดิน ขั้นตอนที่สาม เติมน้ำใส่ลงไปในหม้อดินทิ้งไว้ หนึ่งถึงสาม วัน จากนั้นขั้นตอนที่สี่ เติมปูนดิบจนน้ำเปลี่ยนเป็นสีเขียว ขั้นตอนที่ห้า ทิ้งไว้ให้เนื้อครามตกตะกอนแยกชั้นกับน้ำ ทำซ้ำแบบเดิมทุกเช้าเย็น สามถึงสี่ สัปดาห์ เท่านี้ก็ได้น้ำครามที่พร้อมสำหรับการย้อมผ้าแล้วล่ะ
ครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำน้ำครามแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเวิร์กช็อปในการย้อมผ้าฝ้ายย้อมสีครามกันถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ผ้าฝ้ายนะครับในการย้อมติดสีครามแต่ผ้าฝ้ายที่นิยมใช้นะครับเราจะต้องใช้ผ้าฝ้ายที่เปียกน้ำเท่านั้นถ้าเป็นผ้าฝ้ายที่เปียกน้ำเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถย้อมติดสีได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราชะล้างส่วนที่เป็นแป้งในเส้นใยออกไปเนาะเวลาย้อมติดสีก็จะย้อมได้ง่าย การย้อมครามต้องย้อมย้ำๆหลายๆครั้ง ยิ่งย้อมหลายครั้งสีครามก็จะเข้มขึ้นกลายเป็นสีกรมท่านั่นเอง สำหรับลวดลายที่จะทำนะครับจะอาศัยรอยย่นที่เกิดบนผ้าซึ่งรอยย่นเนี่ยเราทำให้เกิดได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปกรณ์พวกไม้แบบต่างๆเนาะ หมุนกลึงให้เกิดรอยย่นบนผ้าซึ่งรอยย่นบนผ้าต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆนั่นเองหรือจะทำลวดลายจากวิธีการพับผ้าก็ได้จะพับแบบไหนก็ได้ครับนอกจากวิธีในการ หมุนผ้าตามรอยยับหรือว่าการพับผ้าเนาะการทำให้เกิดลวดลายก็จะมีอีกวิธีก็คือการหนีบการใช้ไม้หนีบต่างๆจะทำให้เกิดลวดลาย นอกจากการหนีบนะครับเราก็จะมีการมัดด้วยการมัดจะกั้นไม่ให้สีนะครับไหลไปยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามัดแบบนี้ การมัดจะกั้นไม่ให้สีนะครับมันไหลลงไปอีกทางหนึ่ง ไม่ได้ เอาใหม่ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำการย้อมครามกันเลยดีกว่า อันนี้เราต้องจุ่มหลายๆครั้งยิ่งจุ่มหลายครั้งสีก็ยิ่งเข้มขึ้นนะครับ มันจะมีลายไหมเนี่ย อ๋อบีดด้วย นี่อันนี้ลองสังเกตสีดูตอนย้อมใหม่ๆมันจะออกเป็นสีเขียวๆเหลืองๆนะครับยังไม่เป็นสีครามเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องตากผึ่งไว้กับอากาศให้มันสัมผัสกับอากาศก่อนมันถึงจะเปลี่ยนจากสีเขียวนะครับกลายเป็นสีครามส่วนวิทยาศาสตร์ในการเปลี่ยนจากสีเขียวกลายเป็นสีครามเกิดขึ้นได้ยังไงนั้นวิทยาศาสตร์มีคำตอบครับ
ในใบครามมีสารสกัดที่เรียกว่าสารกลูโคไซด์ ซึ่งเป็นสารที่ไม่ละลายน้ำ การสกัดสีครามโดยการเติมน้ำลงไปจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าไฮโดรไลซิส สารกลูโคไซด์จะถูกแยกออกกลายเป็นสารอินด็อกซิล และจะถูกออกซิไดซ์อย่างรวดเร็วกลายเป็นสารที่เรียกว่า indigo blue หรือสีครามนั่นเอง แต่สาร indigo blue เป็นสารที่ไม่ละลายน้ำ ดังนั้นการเติมน้ำปูนดิบลงไปจะช่วยให้สาร indigo blue ถูก reduce ให้อยู่ในรูปของสาร indigo white และละลายน้ำได้นั่นเอง หลังจากที่เราย้อมผ้าและทิ้งไว้ให้ผ้าสัมผัสกับอากาศ ก็จะเปลี่ยนจากสาร indigo white กลับเป็นสาร indigo blue ดังเดิมนั่นเอง
และตอนนี้นะครับเราก็ทำการย้อมครามเสร็จแล้ว ซึ่งลายที่ปริศทำได้นั่นคือผืนนี้นั่นเอง มันคือศิลปะในใจของเรา มันออกมาจากจิตใจนะครับ เป็นไงลายสวยไหมล่ะ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในกระบวนการเราให้ผ้าเปลี่ยนจากสีเขียวเหลืองนะครับ กลายเป็นสีครามนั่นเอง ซึ่งเราจะต้องผึ่งไว้ประมาณ สิบ นาทีให้มันสัมผัสกับอากาศเนาะ ให้มันถูกออกซิไดซ์เปลี่ยนจากสาร indigo white กลายเป็นสาร indigo blue นั่นเอง แล้วก็เมื่อไปกลายเป็นสาร indigo blue ก็จะตก กลายเป็นสีน้ำเงินอยู่ในโครงสร้างของใยผ้าฝ้ายนะครับ มันก็จะติดอยู่ในผ้าฝ้าย เวลาชะล้างด้วยน้ำมันก็จะไม่หลุดออกมานั่นเอง ระหว่างที่รอผ้าแห้งเดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศรอบๆร้านดีกว่าเนาะ แห้งแล้ว นี่ ลายหอยแอมโมนอย เป็นไงมั่งครับ สนุกไหมเอ่ย กับวิทยาศาสตร์การย้อมครามกับบ้านมัดใจสำหรับตอนต่อไปไปนั่น Journey จะไปที่ไหน ไปนั่น Journey จะเจออะไร อย่าลืมกด subscribe like and share หรือติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage คาราวานวิทยาศาสตร์อพวช สำหรับวันนี้ไปนั่น Journey กับคาราวานวิทยาศาสตร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ